เดี๋ยวแจกให้หมดก่อน เออ เข้ามาเข้ามาลูกมา
สามร้อยได้
เออ เข้ามามา เออรีบเข้ามาอย่าช้าหนูมา เอออย่าช้าลูกนะ เออ ปู่เมื่อยแล้วลูกเอ้ย
นี่นะครับ ตะกรุดนะครับ
โอ้ย จะแจกนะ ยืนโยมยืนอย่านั่ง เออห้ามนั่ง ยืนอย่างเดียวพอลูก
ใครจะรับวัตถุมงคลฟรีนะครับเข้าแถวเลยนะครับนะส่วนใจนะครับนะเตรียมพอดีเลยนะครับจะใส่ก็แล้วแต่นะครับผมนะ อ่าขึ้นได้ขึ้นได้เลยนะครับนะขึ้นได้เลยกดได้เลยครับ รับตะกรุด เออขึ้นได้เลยครับนะขึ้นได้เลยนะครับ ถอดรองเท้าครับอาจารย์รออยู่ครับแจกจะได้ไปผมน้ำมนต์นะครับ
ใคร ใครจะลงนะ
ไปแล้ว
อันเดียวลูกเออ
อะไร อะไร
ได้อันเดียวเท่านั้น แจกอันเดียวลูก
ถ่ายเลย ถ่ายผมถ่ายให้ไหม
มาเข้ามาหนูมา เออเอาเอาเงินมาแลกกันมา เออ
ถ่ายวิดีโออะไร
เอาไปเลยเลยลูก เฮ้ยที่จอดรถเต็มยังเก้าอี้
ถ่ายไงถ่ายด้วย
โอ้โหแขนกู เออต้องไปเอาเชื่อฉันเลยเออ ล้าแขนนี้ก็ล้า เข้ามาใกล้ลูกเออ
เอาเอาอีกไหม
ใกล้เข้ามาใกล้ลูก
ไม่ชัดเลย ได้ได้หลายรูปอยู่อ๋อครับผม ผมครับ
อันนี้ลูกเออมานี้เออ เออ เออเดินกระแทกโต๊ะไปเลย
นี่องค์องค์เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย
เดี๋ยวหมดกูก็เลิกแจกนะ หมดยังอ่ะใกล้หมดยัง
ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับแต่กำลังเดินมาอีกประมาณยี่สิบกว่าท่านครับ
นี่อันนี้องค์เท่าไหร่
อยู่ใกล้ไปแล้วยี่สิบกว่าท่าน
องค์เท่าไหร่
เอาแล้วใครจะรับยาตะกรุดโสรถฟรี นะขึ้นมาด่วนนะเดี๋ยวหมดเขตไม่ประกาศแล้วจะได้ไป อ่ารอที่องค์ปู่ใหญ่จะได้ผลน้ำมนต์ครับ
นี่นะครับ
เตรียมปัจจัยนะครับนะแล้วแต่ศรัทธาจะใส่พานนะครับไม่ต้องนั่งนะครับนะก้มนะครับ
ยืน
โอ้ลูกศิษย์เยอะครับ
ยืนยืน
ครับผม
เอออย่านั่งห้ามนั่ง
ครับ
ในบรรยากาศ ข้างในอ่ะ เสียง
มาแล้ววัตถุมงคลครับบริจาค
อืม
ดีไหมมา
ใครจะใส่ปัจจัยก็เตรียมไว้เลยนะไม่ต้องมานั่งควักตรงนี้
ปากกามหารวยแท่งละห้าสิบบาท
เออ เข้ามาเลยลูกมาเข้ามาเลย
คนเยอะมากเลย
เออ
ใครที่รับวัตถุมงคลแล้วครับไปรอ
ยืนขึ้นยืน ไม่ต้องนั่งเอออย่านั่งลูก
ไปรอองค์ปู่เลยครับใครที่รับวัตถุมงคลแล้วไปรอที่องค์ปู่เลยนะนะองค์ปู่ใหญ่นะครับ
ปะ
นะองค์ปู่ใหญ่ครับลงไปรอเลยครับด้านซ้ายมือลงไปแล้วอยู่ซ้ายมือครับเดินออกซ้ายมือไปครับ
ตอนนั้นเขาขอหวยกันนะครับ
โยมาเดี๋ยวก็แจกหรอก
ไปที่รับตะกรุดแล้วนะครับไปรอที่หน้าองค์ปู่นะครับเดี๋ยวท่านฤาษีเณรจะลงพรมน้ำมนต์ให้ครับ
ไม่เอา อ่ะ ไหวแล้ว ไหวอ่ะ ไปเลย
แต่กูอยากจะมีฤาษีเณรสักสิบคนว่ะ